สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับ เพราะว่า กิจการการงานโอ้โหตอนนี้เยอะจริงๆนะครับ เรื่องของการดัดไม้นะครับ แต่ว่าวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่พลาดไปแล้วครั้งหนึ่งเรื่องของการที่ผมจะมาถ่ายทอดต้นนี้ให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะครับ เป็นตะโกตะโกนานะตะโกนาบ้านเราเลยนะครับ เป็นตะโกนาบ้านเราเลยต้นนี้แบบขนาดใหญ่แล้วรากรอบ นะครับ ราคาต้นนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สองแสนนะครับ สองแสนบาท นะครับ เพื่อนๆตามมาดูใกล้ๆนะครับ รากฐานนี่มีให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ โอ้โหแบบรอบๆเลย แล้วก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ แล้วก็เป็นทรงต้นแบบมาตรฐานกันเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับกิ่งหนึ่งผมบอกเลยกิ่งหนึ่งตรงนี้นี่ใช้ได้เลยเนี่ยนะครับ ขนาดอัตราเนี่ยใช้ได้เลย นะครับ แต่อันเนี้ยลุงจ้ำเอามาแก้ไข นะครับ เอามาแก้ไขคร่าวๆนะครับคร่าวๆอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการแก้ไขโดยคร่าวๆนะครับ ที่ลุงจ้ำตัดกิ่งนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นที่เป็นรอยแผลอยู่นี่นะครับ เนี่ยที่เห็นเห็นนี่เนี่ยอันนี้ลุงจ้ำตัดกิ่งออกไป นะครับ ก็คือช่วยให้เปิดหน้าไม้นะครับ อันไหนที่มันบังบังข้างหน้าลุงจ้ำเขาก็จะตัดไป นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นได้เห็นโครงสร้างต่างๆได้ชัดเจนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า อนาคตลุงจ้ำจะตัดตรงไหนออกอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือตัดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับตำแหน่งนี้ก็ตัดไป นะครับตำแหน่งข้างในนู้นก็ตัดออกไปกิ่งที่มันชี้ขึ้นมานะครับก็ตัดออกไป นะครับก็สวยดีนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆสวยดีแล้วก็ราคาก็สวยซะด้วยนะครับราคาก็ไม่ธรรมดา นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับว่าลุงจ้ำเขาได้ตัดแต่ง นะครับต้นเอ่อตัดตัดกิ่งไหนออกไปบ้างนะครับแล้วอนาคตเนี่ย อาจจะวิเคราะห์กันสั้นๆง่ายๆนะครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ มาครับเพื่อนๆอันนี้คือมาดูรากฐานอันนี้ก็คือทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าไม้ นะครับแล้วก็ไปดูทางด้านหลังบ้างด้านข้างก็โอเคนะนะครับด้านหลังก็ไม่ขี้เหร่นะครับก็เป็นรากแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติก็ นะครับก็ประมาณนี้แหละถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่น่าเกลียดอะไร นะครับก็คงจะไม่เป็นรากที่เป็นแบบนิ้วเรียงกันเป็นตับเลยอะไรเงี้ยก็ ก็จะเป็นเสน่ห์ของ ไม้รากธรรมชาตินะครับ ต้นนี้เนี่ยเป็น บอนไซทรงต้นขนาดใหญ่ที่ ผมใช้คำว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะ นะครับ สมบูรณ์มากๆเลยซึ่ง การที่เราจะหาบอนไซบอนไซใหญ่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วสมบูรณ์ขนาดเนี้ย นะมันหาดูได้ ได้ลำบาก มันต้นหนึ่งร่วมมันสองเมตรอะนะครับสองเมตรกว่าด้วยละมั้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยสองเมตรกว่าด้วยนะครับซึ่งตำแหน่งกิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหมันสวยสวยงามมากเลยเนี่ย ตอนตอนนี้ชี้ชี้สวยมากเลยนี่ลุงจ้ำตัดทิ้งไปเนี่ยเพื่อนๆดูแผลนี่ อันนี้ลุงจ้ำก็ตัดทิ้งไป กิ่งตรงกันเนี่ยอันนี้ผม ไม่แน่นะไม่แน่นะนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนี่รอยรอยตรงจ้ำตัดทิ้งไปเห็นไหมครับขาวๆอ่ะ <coughs> ก็ การที่จะแก้ไม้ทรง ไซส์ขนาดเนี้ยนะครับมันไม่ได้ เอ่อโอ้โห นะไม่ได้ คุยกันง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับใช้ใช้เวลามากเลยนะครับแล้วก็ตะโกเนี่ยคือบางทีกิ่งแก่เนี่ยเขาไม่ค่อยจะใหญ่ให้นะนะเขาไม่ค่อยจะใหญ่ให้เนี่ย นะอย่างกิ่งเนี้ยนะครับถ้าเราจะแก้ใหม่นะครับชูขึ้นมานะครับชูขึ้นมาให้เป็นสี่ผ้าแล้วก็ทำแขนงให้มันเป็นแบบเนี้ย นะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับ กิ่งกิ่งทางด้านกิ่งหนึ่งนะครับที่ชี้ขึ้นไปน่ะอันนี้ผมไม่พูดถึงแขนงแขนงที่มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะผมไม่ได้พูดนะผมพูดถึงว่าแขนงที่อันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับไม่ใช่ว่าจะมาติไม้นะครับเดี๋ยวจะ <coughs> เดี๋ยวจะบ่นผมอีกโอ้ยเห็นต้นไหนติต้นนั้นไม่ใช่นะครับคือถ้ามันโอเคนะครับก็คงจะไม่มาถึงที่นี่นะครับอันนี้เรามาวิเคราะห์กันสถานการณ์กันว่าวันเนี้ยนะครับ ครูจ้ำจะแก้ไขต้นไม้ต้นนี้อย่างไรคือถ้ามันเอ่อคือถ้าเกิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคงไม่มาที่นี่หรอกครับเพื่อนๆนะครับแต่เหตุผลที่มาที่เนี่ยคือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับเขาอยากให้ไม้ของเขาสวยมากกว่านี้ประมาณนี้ให้ลุงจ้ำมาแก้ไขตัดแต่ง ซึ่งผมเองก็เป็นผู้ถ่ายทอดนำเสนอในความคิดของผมไงซึ่งลุงจ้ำเขาดูแล้วเขาก็บางอย่างที่ผมบรรยายออกไปเนี่ยลุงจ้ำเขาก็เออแบบนี้มันก็เข้าท่าเออแบบนี้ก็เป็นแนวความคิดเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย <coughs> นะครับซึ่งผมก็ได้แค่เดาเอานะครับเดาเอาว่า กิ่งเนี้ยลุงจ้ำน่าจะทำแบบนี้น่าน่าจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คืออธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคนใหม่ๆจะเข้ามาดูโอ้อะไรวะ <laughs> ติทุกต้นเลยนะครับคือถ้ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่มาถึงเนี่ยนะครับ <coughs> อ่ะนะมาคุย ตรงนี้กันก่อน กิ่งหนึ่งนะครับกิ่งหนึ่งแขนงหน้าผมไม่พูดถึงนะนะเพราะว่าแขนงหน้าเนี่ยในส่วนตัวผมผมไม่ชอบอยู่แล้วนะครับแขนงนี้ <coughs> นะกิ่งหนึ่งโชว์ขึ้นไปนู่นตึ้มขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับชูขึ้นไปแล้วก็มีรายละเอียดจะทำยังไงอะไรกันก็ว่าไปนะครับ แล้วกิ่งสองนะครับกิ่งสองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้เป็นแบบเท่าเหมือนกิ่งหนึ่งนะนะแล้วชูขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้กิ่งขนาดเนี้ยโอ้โหลุงจ้ำจะแก้ไขอย่างไรมันจะดีดกันขึ้นไหวไหมหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้ <coughs> เนี่ย มันไม่ใช่เอากันง่ายๆนะครับเนี่ย จะเอาแบบญี่ปุ่นแบบต่างประเทศแล้วหั่นเป็นบั้งบั้งหั่นเป็นบั้ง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 แล้วก็ดึงขึ้นไป <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับแต่ว่าผมได้แต่พูดเฉยๆว่าถ้ากิ่งกิ่งกิ่งสองนะมันมาแบบนี้โอ้โหต้นนี้แบบสวยงามแบบสวยงามมากเอ้าก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยลุงจ้ำจะจบ อยู่ตรงไหน นะครับท้ายสุดแล้วเนี่ยลุงจ้ำจะจะให้ไม้ต้นนี้จบอยู่ตรงไหนแล้วจบอย่างไร นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่บอกผมบอกได้เลยครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับสำหรับลุงจ้ำเพราะว่าต้นไม้สูง สูงกว่าสุดสุดมือสุดมือยื่นมือครับสุด ยื่นมือขึ้นไปเนี่ยยังสุดเลยนะครับยังยังสุดเลยนะยังไม่ถึงยอดเลยเนี่ยเห็นไหม ผมสูงเมตรห้าเมตรหกสิบ ผมสูงเมตรหกสิบแล้วก็เอามือยืด ขึ้นไปเนี่ยยังไม่ถึงยอดเลย แล้วการทำรายละเอียดยอดข้างบนเนี่ยก็ต้องมีอีก นะแล้วไม้ต้นนี้ขยับขยายไม่ได้ขยับขยายง่ายๆนะไม้มันใหญ่ มันจึงจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หากระถางมาใส่ เมื่อกี้ได้โทรสอบถามเรื่องของกระถางไปแล้วนะครับ ก็ ก็หลายพันนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่ว่าตอนนี้กำลังสั่งปั้นอยู่นะ เพราะว่ากระถางเดิม กระถางเดิมเป็นกระถางจีนนะนะครับ กระถางจีนดินเผา นะครับ แตก นะครับ เมตรห้าสิบ แตก เพื่อนๆคิดดูแล้วกันว่ากระถางกระถางจีนดินเผาเนี่ย เมตรห้าสิบเนี่ยใบละเท่าไหร่ นะไม่ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น นะแตกไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องหากระถางใหม่มาใส่ นะครับสำหรับตะโกต้นนี้นะครับเพื่อนๆก็ <coughs> มาอยู่กับครูจ้ำก็คงอนาคต ก็น่าจะ เห็นลำกิ่ง ที่สวยงามมากขึ้น นะครับ แต่ผมเดานะผมเดาเอาว่าลุงจ้ำน่าจะใช้สลิงดึงขึ้นไป นะไอตัวไอตัวหมุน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 นะดึงขึ้นไปผมเดานะแต่ผมก็ยังไม่รู้ใจลุงจ้ำเลยว่าลุงจ้ำจะแก้ไขไปในทิศทางใด ยังไม่รู้เหมือนกันได้แค่เดาๆเอา ซึ่งผมเองผมมองดูว่าโอ้โห มันแก้มันแก้ได้แต่ว่ามันใช้เวลา ใช้เวลามากแล้วไม้เอาเข้าร่มไม่ได้ ยืนดัดยืนอะไรกันโอ้โห ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย มันร้อน <coughs> ลุงจ้ำมาพอดี <laughs> เดี๋ยวลุงจ้ำเดี๋ยวให้ลุงจ้ำมาเข้าเข้าเข้ากล้องหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะถามลุงจ้ำนะครับว่าต้นนี้แนวทางการแก้ไขของลุงจ้ำจะเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะกิ่งโดยเฉพาะกิ่งที่สองนะครับว่าลุงจ้ำจะแก้ไขยังไงดูซิว่าลุงจ้ำจะมีแนวทางยังไงโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ลุงจ้ำมาแล้วลุงจ้ำทักทายสมาชิกหน่อย
ว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> นี่ลุงจ้ำดูที่ลุงจ้ำจะมีแนวทางการแก้ไขไม้ต้นนี้ยังไง
เออเออ คือ กิ่งก็คือสลับกันสูงต่ำอะอ่ากิ่งไหนที่ มันพอดึงขึ้นได้ก็ดึง
ครับ
แล้วก็อีกกิ่งไหน ลงก็ต้องให้ลงท
คีรับ
นี้ว่ามันมันจะไปได้หรือเปล่าเออกิ่งเนี้ยพอได้พอได้เนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ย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 
บัดดู <laughs>
สลับให้มันช่องไฟมันเล็กหน่อย
ครับ
เนี่ยเนี่ยช่องไฟตรงเนี้ยนะ
อืม
อ่า มัน
แล้วกิ่งกิ่งกิ่งนี้ลุงจ้ำกะว่าจะชูสี่ผ้าได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ได้เลยครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพียงแต่เราเราเรายกพวกนี้ช่วย
ไม่ได้ <laughs> ครับ
ยกพวกนี้ช่วย นี่ก็เหมือนกันนะ คือดัด ดัด ออกมาให้องศามันกว้างหน่อย
อ๋อ
เอ่อมันมันถึงจะดู สมน้ำสมเนื้อกับต้นไม้ด้วย
อืม
อ่านะ อีกิ่งโน้นก็เหมือนกันอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องดึงลงมาหน่อย
ครับ
เนี่ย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 
อนาคตก็หมายความว่ามันจะเห็นลำกิ่งที่ชัดเจนมากขึ้น
อ่าใช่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 
อืม นี่รอยลุงจ้ำตัดไปหลายกิ่งแล้วนี่
อ๋ออ่า
<coughs> เปิดหน้าหมดเลยนะลุงจ้ำ
กิ่งกิ่งพวกนี้เนี่ยเขาตัดมาแล้วมันมันปุ้นไง
อ๋อ
มันปุ้นแล้วก็พอดีมันทิ่มหน้าด้วยเลยเลยก็เอาออกเลย
ปุ้นหมายความว่ามันไม่แตก
เอามันเขาตัดมาแค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
แล้วแตกไหมลุงจ้ำ หรือไม่แตก
มันมันมันก็ยังแตกอยู่
แต่ว่ามันทิ่มหน้าไง
ใช่ใช่ใช่
ตัดทิ้งเลยต้นเลย
อ่าอ่า
<laughs>
แล้วเจ้าของไม้ที่เขาซื้อมาใหม่เนี่ยเขาบอกลุงตัดทิ้งเถอะ
อืม
แล้วก็คำนวณดูวิเคราะห์ดูก็ เห็นด้วยกับเจ้าของไม้
อืม <coughs> ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้ามันแตกมาใหม่เราเอี้ยวให้มันสวย
อืม
อาจจะเอาไว้
อาจจะเอาไว้
<laughs>
เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแล้วกันแนวทางกันต่อไป
เออใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยยกขึ้นยกลงยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่นะ
อ่ายังพอได้อยู่
แหมถ้ากิ่งกิ่งสองมันขึ้นเหมือนกิ่งหนึ่งซะหน่อยนะโอ้โห
อ่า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 
มัน แหม่มัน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 สวยอลามเลยนะลุงจ้ำนะ <laughs> แล้วแค่เออแขนงหน้าลุงจ้ำแขนงหน้าอันนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่ โอ้โหตัดทิ้งไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> เขาเรียกกิ่งล้อต้องเอาไว้
มันแก้ลำบากนะลุงจ้ำไม้มันใหญ่นะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
<laughs>
ไม้ไม้อะเหม่งเอ่อต้นเนี้ยมันสวยกิ่งหนึ่ง
ครับใช่เนี่ยผมมองผมชอบมากเลยตรงนั้นน่ะ
กิ่งหนึ่ง เออเนี่ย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 
<coughs>
คือ อ่า พี่อเนกที่แกเล่นบอนไซอยู่นะอ่าขอประทานโทษที่เอ่ยชื่อ
ครับ ครับ
แกบอกว่าไม้เนี่ยมมันจะดูสวยสองกิ่ง
อืม
ไม่กิ่งหนึ่ง
ก็กิ่งสอง
ก็กิ่งสองอ่าอันนี้กิ่งกิ่งหนึ่งมันสวยอะมองดูแล้วโอ้โหมันชัดเจน
<laughs> ครับ อืม
มองแล้วมันสบายตาแล้วก็
โอ้มันชุ่มฉ่ำดูกิ่งหนึ่งมันชื่นใจ
อ่า ข้างบนเราเราก็ปิดให้มันเต็ม
<laughs> โอ้ย
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อไปมันแตกออกมาอีกเนี่ยต้องต้องเอาไว้เนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยเนี่ยให้มันออกมา
แล้วก็ถางเป็นไงลุงจ้ำแตกไปแล้ว
<laughs> แตกไปแล้วห้าหมื่นห้า <laughs> โนโนกระถาง เออ
<laughs> กำลังสั่งสั่งมาใหม่อยู่
เออสั่งใหม่
ครับ ก็เดี๋ยวลุงจ้ำมีอะไรกับจะคุยกับสมาชิกไหมผมจะปิดคลิปละ
อ๋อก็ ไม่มีอะไรนะครับอืมก็ อ่าคนเล่นไม้บอนไซก็ตามผลงานตัวนี้ไปเรื่อยๆ
โอเค
อ่ามัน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 ยังไงนะ หมายถึงว่ามัน จะบอกพรุ่งนี้วันนี้สวยมันไม่ใช่อ่ะบอนไซไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มแตกใหม่แล้ว นี่นี่เดี๋ยวใบเริ่มใหญ่แล้วมั้ง
อ่างามนะต้นเนี้ย
เออ
เหมือนกับเขาว่าเขาเคยชินอยู่ในแบบนี้มานะ
อ่าอ่าใช่ใช่
เคยชินอยู่ในตุ่มมันอยู่ในกระถางมานานครับต้นนี้
เมงเชฟสวยจริงๆต้นเนี้ย
ครับ
เชฟมันสวย กับกิ่งหนึ่งนี่โคนสวยมากนี่
ครับคนคนสวยมากผมมองผมยังชอบกิ่งหนึ่งเลย
โคนกิ่ง อ่า
แล้วมันได้ขนาดลุงจ้ำนะ
ใช่มันมัน
ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
มันได้จังหวะกับลำต้น
ครับ
อ่าอ่า มันได้กับจังหวะกับลำต้น ถ้าเกิดถ้าเกิดตรงเนี้ยนะเหมือนกิ่งเนี้ยเอาไม่ได้เรื่องเลย
อืมอืมอืม
อ่า อีนี่โอ้โหมันอูมสวย มันสมดุลกับลำต้นเออแล้วโอ้โหออกมาเนี่ยมันเชฟมันสวยมาก
สมดุลกับลำต้น เชฟมันดี
เออ พูดถึงราคาแพงไหม
อืม
ลุงว่ามัน ไม่แพงอะ
ครับ
ไม้ตัวนี้มาอยู่ในกระถางอย่างน้อยก็ เอาอย่างน้อยสุดเลยสามสิบปี
อืม
<laughs> เออ
มันหนึ่งสองสามมันเห็นชัดเจนมากเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าตอนอยู่ในธรรมชาติมันเป็นมายังไงถึงได้มาอย่างนี้ได้นะลุงจ้ำ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมดูดูแล้วเนี่ยมันเป็นตอตอแบบสูงแบบมาจากธรรมชาติแล้วมาสร้างกิ่งเลยเนี่ยผมดูเนี่ยนี่ผมเดาเอาแน่เนี่ย
อืม อืม นี่เนี่ยมันเล็กหรือใหญ่อะขนาดลุงสูง หกสิบห้าแล้วเมตรหกสิบห้าแล้วมันมันยังไม่นั่นเลยเนี่ยหัวเนี่ยเมตรหกหกสิบห้านะ
<laughs> ใครไปขุดมานอกต้นเนี้ยโอ้โหสวยงาม
เออเออ เป็นไม้ เป็นไม้มาจากสวนผึ้งของนายมนตรี
อืม
นายมนตรีแก แกขายให้ คุณทินบอนไซ สุพรรณ
ครับ
อ่าเด็กหนุ่มไฟแรง
เด็กหนุ่มไฟแรง
<laughs>
อืมโอเคครับลุงจ้ำวันนี้ก็แวะมานะครับแวะมาถ่ายถ่ายรูป
ครับ ครับ ครับครับสวัสดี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 ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงจ้ำ ครับก็วันนี้แวะมาถ่ายตะโกต้นละสองแสนให้กับเพื่อนๆดูซึ่งมันหาดูได้ยาก นะครับต้นใหญ่ๆแล้วเชฟดีๆทรงดีๆแบบนี้หาดูได้ยาก ก็วันนี้ก็มาถึงมือครูจ้ำแล้วล่ะครับว่า
เออต่อต่อไปอนาคตมันจะสวยหรือเปล่า
จะดัดแปลง ครับผมดัดแปลงแก้ไขต่อไปในอนาคตจะเป็นอย่างไรเอาไว้เพื่อนๆแล้วค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแล้วผมจะนานๆทีผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ ผ่านไป หนึ่งปีสองปีอะไรประมาณนี้จะเป็นอย่างไรแล้วคอยติดตามนะครับสำหรับผมกับครูจ้ำวันนี้ไปก่อน
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ